안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่คนไทยควรรู้เกี่ยวกับประเทศเกาหลี ถ้าจะพูดถึงเกาหลีคนไทยก็น่าจะนึกถึงวง K-POP ระดับโลก แบล็คพิงค์ หรือว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าวงบอยแบนด์แบบสไตล์เกาหลี ที่ว่าแบบหรือว่าซีรีส์ที่ว่าคนไทยหลายๆคนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ติดกันงอมแงม เรารู้จักประเทศเกาหลีกันผ่านสื่อบันเทิง แต่เรารู้แค่ไหนเกี่ยวกับประเทศนี้ ข้อที่หนึ่ง ประเทศเกาหลีนั้นเป็นประเทศที่แบ่งแยกด้วยระบอบสองการปกครอง คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ แต่ถ้าจะพูดถึงทุกวันนี้คนไทยจะคุ้นเคยกับเกาหลีใต้มากที่สุด เพราะว่าเกาหลีใต้นั้นเป็นประเทศที่ถือว่าเจริญเป็นอันดับต้นๆของโลก มีความเป็นผู้นำทางด้านสื่อบันเทิง ผู้นำทางด้านแฟชั่น ผู้นำทางด้านมีศิลปินมากมายสร้างชื่อเสียงระดับโลก และมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ว่ามีโอกาสได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมากมาย และผู้คนชาวเกาหลีส่วนมากจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบหากินแบบมนุษย์เงินเดือน ผมอธิบายถึงอะไรคือว่าสังคมเกาหลีใต้นั้นเป็นสังคมหนึ่งที่ว่ามีการแข่งขันสูงทางด้านการศึกษาทางด้านเรื่องหน้าที่การงาน ดังนั้นคนในประเทศนี้ก็มีการแข่งขันที่สูงมากในการเลือกที่จะเข้าเรียนที่สถานศึกษา หรือว่าเข้าทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียงเพื่อสร้างความมั่นคงกับตัวเอง แต่คนรุ่นใหม่ของเกาหลีใต้นั้นส่วนมากมักจะเจอปัญหาทางด้านความเท่าเทียมทางการศึกษา คือเด็กที่อยู่ในตัวเมืองมักจะได้รับโอกาสในการศึกษา เช่นมีโอกาสได้กวดวิชา มีโอกาสได้เข้าสถาบันดีๆ ได้เรียนที่ดีๆ และสามารถแบบเลือกที่จะศึกษาต่อในระดับมหาลัยชั้นนำได้ ส่วนเด็กต่างจังหวัดนั้นก็จะไม่ได้มีโอกาสเหมือนกับเด็กที่อยู่ในเมือง แต่สังคมเกาหลีใต้นั้นเป็นสังคมที่เป็นสังคมเมือง สังคมเมืองคือ ทุกคนหรือประชากรส่วนใหญ่ 90% ของประเทศเกาหลีใต้นั้นจะอาศัยอยู่ในตัวเมืองทั้งหมด จะมีอยู่ส่วนน้อยมากที่อาศัยอยู่ที่ชนบท ดังนั้น ความเจริญถือว่าเป็นสิ่งที่ ควบคุมประเทศเกาหลีใต้โดยสมบูรณ์ ข้อที่ 2 เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ ถ้าจะพูดถึง ประเทศนี้คือเป็นประเทศที่ เราจะรู้จักประเทศนี้จาก ข่าวการเมืองเป็นส่วนมาก ไม่ได้รู้จักประเทศเกาหลีเหนือผ่านสื่อบันเทิง หรือว่าไอ้วงการเคป๊อปหรือว่าวงการแบบ กับวงการแบบ แฟชั่น หรือว่าวงการแบบนักร้องนักแสดงซีรีส์ไม่ใช่ ประเทศเกาหลีเหนือเราจะรู้จักประเทศนี้ผ่านข่าวการเมือง การเมืองระหว่างประเทศ เช่นข่าว เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่น เกี่ยวกับขีปนาวุธ เกี่ยวกับความมั่นคงภายในของเกาหลีเหนือ แต่ประเทศนี้นั้นส่วนมาก จะเป็นประเทศที่เป็นประเทศปิด ประเทศปิดคือ เกาหลีเหนือนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ของโลก หนึ่งในห้าประเทศคือมีจีน เกาหลีเหนือ ลาว เวียดนาม และ 5 ประเทศคิวบา แต่เกาหลีเหนือนั้นเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่ปิดประเทศแบบสมบูรณ์ครับ ซึ่งแตกต่างจากประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆที่ผมได้กล่าวมา เพราะประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆนั้นเป็นประเทศที่ว่า การเมืองระบอบการปกครองเป็นรูปแบบคอมมิวนิสต์แต่มีการเปิดกว้าง ต่อโลกภายนอก เช่น เปิดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน เปิดให้ ประชาชนมีสิทธิ์มีอิสระในการใช้ชีวิต แต่เกาหลีเหนือนั้นเป็นประเทศปิด ประเทศปิดหมายถึงว่าห้ามคนต่างชาติเข้า ห้ามคนเกาหลีเหนือออกนอกประเทศ คือว่าคนเกาหลีเหนือนั้นแม้แต่อยู่ในประเทศตัวเองก็ไม่มีอิสระเสรี อาหารการกินหรือคุณภาพชีวิตนั้นถูกควบคุมโดยส่วนรัฐทั้งหมด ซึ่งสองเกาหลีนี้ถือว่าเป็น ประเทศเดียวกันก็จริง แต่ว่าต่างกันสุดขั้ว ในทุกด้านเลย คุณภาพชีวิตของประชาชนก็ต่างกัน การปกครองก็ต่างกัน และแบบความเจริญทุกอย่างก็ต่างกันหมด นี่คือข้อแตกต่างที่สองเกาหลีนี้ที่คนไทยควรรู้ครับ ข้อที่ 3 การที่ เป็นศิลปิน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศเกาหลี ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ ทุกคนคิด คืออะไร ผมเชื่อว่า ทุกวันนี้เรารู้จักดารานักร้องเกาหลีที่ว่าแบบมีชื่อเสียงมีความสามารถทางด้านเต้นทางด้านการร้องเพลง ซึ่งแบบบางคนมองพวกเขาเหล่านี้เป็นไอดอลและอยากจะเดินตามรอยของแบบพวกเขาเพื่อตัวเองจะได้มีชื่อเสียงระดับโลกแต่ กว่าคนเหล่านี้จะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย คือว่ากว่าเขาจะ มาก้าวเป็นศิลปินได้เขาต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการเรียนผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝึกซ้อมอย่างหนักคือเป็นการแบบเข้าคอร์สใช้เวลาเป็นปีๆครับมีการซ้อมเต้นอย่างหนักมีการคิดท่าเต้นมีการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกว่าจะได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งเรามองเหมือนจะง่ายแต่จริงแล้วกว่าจะสำเร็จได้ไม่ใช่เรื่องง่ายและคนส่วนใหญ่ มักจะล้มเหลวก่อนที่จะสำเร็จเป็นศิลปินระดับโลกหรือศิลปินในประเทศ ข้อที่ 5คือว่า ประเทศเกาหลีใต้นั้น เป็นประเทศ ที่ มีพื้นฐาน การเมืองหรือว่าพื้นฐานความเจริญ ใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่น ถามว่าใกล้เคียงกันยังไงใกล้เคียงกันคือว่า ผมขอเล่าย้อนนิดนึงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้นประเทศญี่ปุ่นได้ขยายอำนาจเข้ามาปกครองเกาหลี เป็นส่วนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และญี่ปุ่นนั้นได้วางรากฐานความมั่นคงให้กับประเทศเกาหลีซึ่งตอนนั้นประเทศเกาหลียังไม่แบ่งเหนือใต้ยังเป็นเกาหลีแบบทั้งหมด ได้มาสร้าง ตึก ได้มาสร้างแบบความเจริญให้กับ เกาหลีในยุคนั้นคือว่าญี่ปุ่นเป็นคนวางพื้นฐานทั้งหมดให้กับเกาหลี ดังนั้นหลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามและเกาหลีได้รับอิสรภาพเกาหลีจึงได้พื้นฐานความมั่นคงจากญี่ปุ่นมาหลายๆเรื่อง ทั้ง ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีบางอย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นจะมีความใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าสองประเทศในปัจจุบันนี้จะมีเรื่อง ที่เป็นข้อพิพาทหรือว่าเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่ ที่ญี่ปุ่นเคยทำไว้กับคนเกาหลีซึ่งเป็นบาดแผลที่ว่าคนเกาหลีจะ ยากที่จะให้อภัยญี่ปุ่นก็ตามแต่ว่า สองประเทศนี้มีความใกล้เคียงกันในหลายๆเรื่องมาก แต่ถ้าผมอธิบายในคลิปนี้คงยาวอันนี้ผมก็อธิบายไว้พอเข้าใจ ข้อที่ 6 ข้อนี้คือ อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ประเทศเกาหลีเป็นหนึ่ง ประเทศอันดับต้นๆของโลกที่มีอัตราส่วนคนฆ่าตัวตายสูง คือว่าสังคมเกาหลีเป็นสังคมที่ว่ามีความกดดันในการใช้ชีวิตมากทั้งด้านการงานการศึกษาหรือว่าการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง คือว่าทุกอย่างแบบบีบคั้นให้เราแบบต้องดิ้นรนตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะแบบ มีทางเลือกในชีวิตมากนัก ทำให้ คนเกาหลีหลายคนนั้นเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองเป็นทางออกสุดท้าย เพราะว่าคนเกาหลีที่อยู่อาศัยในประเทศเกาหลีใต้ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ว่าไม่ได้รับโอกาสให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายนะ บางคนนั้นขยันทำงานตลอดชีวิตกลับไม่มีอะไรดีขึ้นเลย หรือว่าชีวิตไม่ได้ดีขึ้น ทำให้คนเกาหลีหลายๆคนนั้น เมื่อมีประสบการณ์ในชีวิตระดับหนึ่งถึงเลือกที่จะ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ บางคนไปอยู่ อเมริกา บางคนมาประเทศไทยก็มี เพราะว่าเขาต้องการได้รับ โอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อจะให้ตัวเองนั้นมีความมั่นคง มีความร่ำรวยมากขึ้น คุณจะสังเกตได้ว่าประเทศไทยนั้นมีนักธุรกิจชาวเกาหลีมาลงทุนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านอาหารเปิด สถานที่ท่องเที่ยวเปิดธุรกิจต่างๆมากมาย ส่วนมากเป็นคนเกาหลีมาเปิด แบบเหล่านี้ในประเทศไทย สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสลันเฮโย